ามหาจักรพรรดิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจามหาเทรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจามหาเทรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจามหาเทรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจามหาเทรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจามหาเทรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจามหาเทรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ